แล้วเราว่ามันมันออกมาเป็นเรื่องราวแล้วแหละแต่ว่าต้องคิดให้แน่นแน่นแน่นๆก่อน
ทุกอย่างมัน connect ออกมา
ก็คืออาจจะเป็นคิดในแง่ในแง่นั้นแต่ชุดก็คือออกมาสวยกว่า
ใช่ออกมาเป็นสวยกว่าแล้วเราก็สรุปว่าเออถ้าสมมติว่าเรารัก love love
แต่หมายความว่าเราต้องสรุป
เราต้องรักษา
ใช่
ก่อนสวยงามตัวนี้ไว้
ก็คือเหมือนว่าถ้าเรา love earth เราใช้กังหันลมแทนแทนแบบว่าเออจะใช้ไฟฟ้าแบบ
ใช่
แล้วก็เราใช้โซลาร์เซลล์แทน
แทนพลังงาน
พลังงานอื่นๆใช่แล้วก็ใช้ถุงผ้าแทนแบบ
ถุงพลาสติก
พลาสติกโลกเราก็จะสวยด้วยชุดเนี้ยชุดแบบดีกว่าเออแล้วมันสรุปอย่างนี้แบบโอเค
อะไรที่มันดูที่มันจะเป็นสื่อให้รู้ว่าเรากับธรรมชาติมันอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่ตอนแรก
ความเชื่อมโยง
อย่างแบบเหมือนแบบเขาเคยคิดนะเป็นเหมือนกับแบบมันเป็นของเล่นชนิดนึงอ่ะมันคือปลาตะเพียนคือแบบว่าเออเนี่ยให้เราให้รู้ไว้นะว่าคนไทยเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์มาได้ก็คือเหมือนกับแบบเราอยู่กับธรรมชาติมานานแล้ว ซึ่งมนุษย์เดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยได้รู้แล้วว่าเราแบบอยู่กับธรรมชาติตรงไหน อย่างแบบถ้าสมมติว่าพูดถึงของเล่นเนี่ยเราก็จะนึกถึงพวกเลโก้พวกอะไรพวกนี้มันเป็นชิ้นที่มันเป็นพลาสติกอ่ะ เออถ้าเกิดเรานึกถึงของของเล่นที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึก
กล้วยเนาะ
เออรู้สึกถึงธรรมชาติจริงๆแล้วมัน
กะลากะเลออะไรที่เขาเล่นกันเนาะ
มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับแบบ มันเกี่ยวกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในในเรื่องของแบบการ เขาเรียกว่าอะไรเออวิวิถีชีวิตของคนที่แบบว่าคนไทยสมัยที่แบบว่าเลี้ยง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 ลูกเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกี่ยวกับ เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีคำบอกอยู่แล้วว่าแบบในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวอะไรเงี้ย เออ ก็ชัดเจนอะปลาปลามันคือแบบเหมือนกับเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ย เออ
ซื้อเปล่า
ก็เลยเออซื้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 อ เพื่อนก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีครับอาอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันบ้างแต่ว่า ก็คิดว่าน่าน่าจะออกมาลงตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับอยู่ในช่วงทดลองทำเหมือนกับอ่ามันเป็นครั้งแรกครับทุกคนก็เหมือนกับ พยายามจะปรับสไตล์ของตัวเองให้เข้ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนแบบลักษณะว่าวิถีไทยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมใช่ไหมเหมือนวิถีดั้งเดิมที่มาอย่างเงี้ย
ใช่ก็คิดจาก
ถึงตรงนั้น
คิดจากสิ่งที่มันมันอยู่กับเราใกล้ใกล้ตัวเราดีกว่า
อยู่ด้วยกันดำรงชีวิตด้วยกันได้
อืม
แล้วก็เราก็เดี๋ยวดูอีกทีดูด้วยกัน
ตรงนี้
ทอนของพี่ลงอีกหน่อย
อืมของเรามันเยอะ
เพราะว่า shape วันนี้ของป่านะเป็นแบบ basic ถูกป่ะ
ใช่
แต่อันนั้นมันจะแบบเป็นมินิ
ก็คือฉีกก็ได้ฉีกหมดเลยแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นกับหุ่นหมดเลยขึ้นแต่ขึ้นข้างบนก่อนแบบค่อยๆไล่ลงเงี้ยแล้วก็ ลองวางลองวางแล้วก็จิกไว้ก็ได้จิกจิก
อ่าก็ดีค่ะดูทุกคน เป็นมิตรดีค่ะ คือตอนนี้มันยังใหม่ๆคือยังยังไม่รู้ ว่าแต่ละคนเป็นยังไง
อันนี้คือกำลังจะแบบว่าสเก็ตให้เคลียร์จากจากแบบล่างจะได้เข้าใจมากขึ้น
ก็คือจริงๆแล้วชุดนี้เราเรา represent ถึงพลังงานสะอาดที่ ที่ช่วยให้โลกแบบว่า ดีขึ้นนะคะก็คือมันก็คือมันเป็นการ represent ของโซลาร์เซลล์ อันนี้เราก็จะทำเป็นกังหันลม เป็นพลังงานสะอาดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็น ทางเลือกเก่าๆที่เรายังใช้อยู่อะค่ะ ชุดนี้มันคือเป็น element ของถุง ซึ่งมันคือเรื่องใกล้ตัวอันนี้คือเราจะ present ว่ามันคือเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถเลือกมาใช้เพื่อที่จะให้แบบโลกเราดีขึ้นได้ แล้วเดี๋ยวบทสรุปก็คือชุดของแอนค่ะเราก็จะเอาสามอันนี้มาเป็นบทสรุปว่าเราทำยังไงให้โลกของเราดีขึ้นประมาณนี้ค่ะ
เมื่อกี้รู้สึกเขาจะเรียนเรื่องเอง
ใครทำที่ไหนบ้าง ตอนนี้เรามีทั้งหมดหกคน
กี่ยามกันแล้วจ้า ยังไม่เห็นเริ่มอะไรกันเลย
คือทำไม่ได้หรือว่าทำไม่เป็นก็บอกเลยจะได้แบบเออเดี๋ยวฉันทำเอง
ชีก็จะชอบแอคเป็นนางเอกเวลาแบบว่ามีคนอื่นอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ย